ในยุคที่โลกยังไม่เชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ต ความเรียบง่ายทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ช่องเสียงสะท้อนน้ำจะพาคุณย้อนกลับไปยังวันคืนที่แสนธรรมดาแต่ทรงคุณค่า วันนี้เราจะเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นทุกเช้าในยุค เก้าสิบ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรับผิดชอบและความฝัน เสียงนาฬิกาปลุกที่คุ้นเคยดังขึ้นในห้องนอนเรียบง่าย วินาทีที่เขาเอื้อมมือไปหยุดเสียงนั้น โลกของเขาก็เริ่มหมุนไปในทางของมันอีกครั้ง ทุกเช้าวิศวกรหนุ่มจะเริ่มต้นด้วยการเตรียมตัวในห้องน้ำ เขาใช้เวลาอย่างมีระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้แน่ใจว่าทุกสิ่งพร้อมสำหรับวันใหม่ เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ถูกรีดจนเรียบ เนคไทสีเข้มที่สะท้อนถึงความตั้งใจของเขา การมองกระจกที่สะท้อนภาพตัวเขาเองทำให้เขานึกถึงความฝันที่เขาต้องการไล่ตามในทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นงานที่รออยู่ หรือชีวิตส่วนตัวที่กำลังเติบโต เสียงน้ำไหล และกลิ่นสบู่ลอยอบอวลในอากาศทำให้บรรยากาศของเช้าวันนั้นช่างเรียบง่ายและอบอุ่น การนั่งทานอาหารเช้าในห้องครัวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของชายหนุ่ม ขนมปังปิ้งและกาแฟแก้วโปรด คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกพร้อมสำหรับวันใหม่ เสียงนาฬิกาแขวนผนังที่เดินไปพร้อมกับจังหวะของความคิดของเขา ภาพครัวที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิกแบบยุค เก้าสิบ สร้างความรู้สึกคิดถึงและปลอดภัย ทุกเช้าเป็นเวลาที่เขาได้ไตร่ตรองและวางแผนสำหรับเป้าหมายในชีวิต หลังจากอาหารเช้า เขาเริ่มต้นการเดินทางไปที่ทำงานด้วยจักรยานคู่ใจ ถนนในยุค เก้าสิบ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา รถยนต์รุ่นคลาสสิก และป้ายร้านค้าที่มีสีสันทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน แสงแดดที่ส่องลงมาบนถนน และลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้าของเขา เป็นเหมือนพลังงานที่ผลักดันให้เขาก้าวต่อไป ความเรียบง่ายของชีวิตในตอนนั้นทำให้ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติและมีความหมาย เมื่อถึงที่ทำงาน เขาปรับตัวเข้าสู่โลกของการสร้างสรรค์และการแก้ไขปัญหา โต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยกระดาษแบบพิมพ์เขียว เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นใหญ่ และเครื่องเขียนแบบยุค เก้าสิบ ทุกสิ่งรอบตัวสะท้อนถึงความตั้งใจของเขาในการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เสียงพิมพ์ดีดและการพูดคุยของเพื่อนร่วมงานสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ชายหนุ่มรู้สึกถึงความภูมิใจในตนเองที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่เป้าหมายเดียวกัน ช่วงกลางวันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้พักจากงาน และพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน ห้องอาหารที่ตกแต่งด้วยสไตล์ย้อนยุค และเสียงหัวเราะที่เติมเต็มบรรยากาศทำให้เขารู้สึกถึงความสุขในความสัมพันธ์ของมนุษย์ อาหารกลางวันที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอร่อยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตในยุค เก้าสิบ มีอะไรที่พิเศษและไม่สามารถลืมได้ เมื่อถึงเวลาหลังเลิกงาน เขาเดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่ผสมผสาน ระหว่างความเหนื่อยล้าและความพอใจ ถนนที่ถูกปกคลุมด้วยแสงไฟจากโคมไฟถนน ให้บรรยากาศที่เงียบสงบและอบอุ่น กระเป๋าสะพายหลังที่เต็มไปด้วยผลงานของวันนั้น สะท้อนถึงความตั้งใจของเขาในการก้าวไปข้างหน้า แม้จะมีความท้าทายในชีวิต เขาก็ยังคงรักษาความหวังและความฝันที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขา เมื่อกลับถึงบ้าน เขาจบวันของเขาด้วยการตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้น ห้องนอนที่อบอุ่นและเรียบง่าย เป็นเหมือนสถานที่ที่เขาสามารถพักผ่อน และสะท้อนถึงชีวิตที่เขาได้ใช้ไปในแต่ละวัน เสียงนาฬิกาปลุกที่เขาได้ยินทุกเช้า เป็นเหมือนสัญญาณที่บอกว่า แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือการเริ่มต้นใหม่ด้วยความหวังและความตั้งใจ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป